หมูแหลกแห่งหมานเด้อครับ
หมานแล้วอ้ายหมานแล้วพี่น้องหมาน
เห็ดละโงกแดงครับผม
หมานแล้วจ้า
มาหลังผู้จองครับผม
อุ้ยมันจะไข่หลายไม่ไข่นะบอก
อืม นั่นดิใกล้ๆน้องสาววุฒิไม่กี้เกือบเหยียบอู้นั่นนั่นน่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบเหยียบเกือบเหยียบอุ้ย หลายไข่เลยอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ลิปสติกลิปสติก
งามเลยอ้าย
ใส่ละอุ้ย
เอ้ ย
พี่น้องแม่ครับผม
เอ้ย เอ้ย
บาน
อ่าจูมสวยๆเลย
นี่สองเด้อครับพี่น้อง
มา สองงามๆเลยจ้ะ
อุ้
อ๋อดอกนี่เอ้ย
ย <laughs> อุ
เอ้
้
ย
ย
อุ้ย
หัวหน้าเพิ่น
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม
สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนอกจากที่เขามารับชมช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับผม
จ้าทั้งที่อยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศน้ำเนาะจ้า
ครับผม
วันนี้พอกันวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมปีหกเจ็ดเนาะจ้า
แม่นครับผม
ก็เป็นวันสิ้นเดือนเนาะ
แม่น
จ้าวันนี้แม่กิ๊กก็พ่อกิ๊กพาเขาป่าหาเห็ดคือเก่าละจ้า พี่กัดมื้อนี้เขามาปีนผู้อีกเด้อจ้าผู้สูงอีกของบ้านน้องเมกเนาะ
แม่นครับผมเมื่อวานนี้ไปของมันสังหอมครับผู้สังหอม
จ้ามื้อนี้มาผู้น้องเมกจ้า ก็มาตามรุ่นตามชมกับแม่กิ๊กพ่อกิ๊กจ้ามื้อนี้ว่าสิได้สิหมานบ่เนาะจ้ามื้อนี้หลักๆจะเข้าสิมาตามหาเห็ดหยังเนาะบ่บ่บ่ไม่บ่มีเป้าหมายเด้อจ้าพี่น้องว่าเห็ดหยังพอเห็ดหยังก็เอาล่ะจ้าว่าตะกินได้เนาะ
แม่นครับผม
ไปจ้า
ไปครับผม ไม่คิกบัดนี้พี่คิก มาพอแล้วบัดนี้ หมูแหลกแห่งหมานเด้อครับนี่
เอาหมานแล้วอ้ายหมานแล้วพี่น้องหมาน
เห็ดละโงกแดงครับผม
หมานแล้วจ้า
มาหลังผู้จองครับผม
อุ้ยมันจะไข่หลายไม่ไข่นะบอก
อุ้ย นั่นดิใกล้ๆต้องทาวุฒิไม่กี้เกือบเหยียบอู้นั่นนั่นน่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบเหยียบเกือบเหยียบอุ้ย หลายไข่จังอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อืมอืม
นี่ครับพี่น้องแม่ครับ
อุ้ย
อืม
เอาเริ่มเลยอ้ายเริ่มเลย
พี่ครับผมพี่ อ่างามครับผม
อุ้ย
เริ่มเลยไม่คิก
เริ่มเลยเนาะ
ครับผม
ไข่แดงเลยจ้ะนั่น
โอ้ไข่แดงครับผม
อุ้ย ลายดอก
เป็นสัญญาณที่ดีเนาะ
แม่จับมันมีหลายไข่หน่อยเนาะนั่น อุ้ยอันนี้ยังสวยจ้ะพี่น้อง
แต่ว่าก็จักสิหลายปานใดเนาะมื้อนี้
อ๋อ ดอกแดงแหกมัน เอาเป็น
หมูแหลกหมูแหลก
หมูเหล็กแหกมัน
<laughs>
<laughs> เอาได้เป็นเห็ดละโงกแดงเป็นลิปสติกเนาะ
แม่นครับ
เมื่อเช้านี้พ่อ เอฟ ซี พี่น้องทั้งศรีสะเกษจ้ะเพิ่นมาเนาะ
แม่นครับผม
ก็ขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้ะที่จือแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กไก่เนาะ
ทักทายเนาะครับขอบคุณคุณหลายๆครับผม
เพิ่นเขามาทักทายขอถ่ายรูปนำจ้ะพี่น้องขอบพระคุณหลายๆจ้ะ เห็นกับทักทายได้เด้อจ้ะพี่น้องนะ เพิ่นก็บอกว่ามันมาเด้อแม่กิ๊กนะ
แต่ก็จักสิหมันซำได้ละครับดูน้ำกันไปครับ
จ้ะ กิ๊กก็บอกเพื่อนมันมันคือกันละจ้ะเพื่อนถึงมาหาเห็ดถึงขุดมันเนาะ
ครับผม
จ้ะ อ๋อ เห็นลายไทยได้
อุ้ยคุณอีกเมื่อกี้คุณย่างไกลมากเลย
อุ้ย นี่มันกินเปล่าน้ำปกีกูได้แนมตัวนี้ไอ้
อืม
อุ้ยนี่งามตัวนี้
อุ้ยแดงองตองเลยครับผม
แดงคือสีเสือเลยจ้ะ
นี่ครับสีเสือ
ใส่ซ้ำใส่ซ้ำเก่าอีกเด้อค่ะพี่น้องเมื่อวาน <laughs> ท่านได้สักดอกจ้ะ
เอาค่อยซัก
<laughs> แต่ตัวของนายเปลี่ยนอยู่เด้อจ้ะ เอาไอ้ นี่
อ้าว
โอ้มาแล้วจ้ะมาแล้ว
มาแล้วครับผม เฮ็ดกอบอกเป็นนี้กิ๊ก
กอจ้า
เขาผมเฮ็ดกอด้วยครับผมมัน ใช่ละ
เฮ้ย
ที่จะแนมหาบ่เห็น
เฮ้ย
โอ้กำลังเหลือบต้นบ่ จิ้มเลยเมื่อกี้
ดอกบัวใหญ่จ้ะ
กำลังเนาะ
แม่จ้ะ สองดอก
ดอกนี้ก็
ดอกใหญ่เพิ่นผัดโดนกิน จ้ะแต่กระทองขาวอยู่ไอ้
ดอกนี้
ดอกนี้เป็นจังไดไอ้
สีเหลือง โอ้เป็นเชื้อแล้วเมื่อกี้
เป็นเชือนบ่
แมน
ทองขาวอยู่เนาะหังส่งสีบ่หอนเฮือนเฮา
โอ้ แมนครับ นี่ละวานแถวห่มพอนี่ละวานไปไกลๆเลยเมื่อกี้ นี่ วานกระจายเชื้อ ไป หาห่มใหม่ครับผม
ที่อ้ายดอกนะ ดอกนี้น่าจะได้
มาห่มนี่ คืออยู่เนาะ
น่าจะไปกับเราอยู่
แต่ก็เป็นกอด่างอยู่ครับ
จ้ะ
อยากด่างนี่จักหน่อยแต่ว่าก็งามอยู่ครับผม
ทองสวยจ้ะทองสวย
โอ้ยผุนอีกดอกนึงครับผม
โอ้พี่อ้ายจะเป็นสามสิ
เอาสามก่อนบ่
สามก่อนแล้วเนาะ
โอ้ นี่ครับผม อย่างเงี้ยถ้าพี่น้องบ้าน
อุ้ยเหี่ยงกันเลย เหี่ยงกันมาพี่แม่นจ้ะ
นี่เนาะ แล้วก็ไปหั่นเนาะนั่นครับผมเอานี่ค่อยไม่คิก โอ้งามๆอยู่ครับ
ปวกกินบ่ไอ้
พวกเขาไปน้อยๆนึงก็ต้องกินหลายดอก
เอาไปเนาะ จ้ะ เอ้ยขา แบบงามเลยจ้ะสวยเนาะ
พูดอ่ะ แม่นครับผม
เอ้ย เอาดอกนี้บ่เนี่ย ดอกนี้ใหญ่ก็โม แต่ว่าหัง โดนกินเนาะ โดนกินจ้ะ แต่ว่าหังดอกใหญ่ก็โมเนาะ
<laughs> แม่นครับ
อุ้ยนี่อีกจ้ะ
นี่โอ้ปวก
พูดปวกเนาะ
กินขาพี่น้องเอ้ย
โอ้ยปวกกินขากินดอก
ถ้ามาบ่ท่านเพิ่นอาจจะเป็น
กินเบิดเนาะ
เงื่อนปวก <laughs>
มีดอกนึงไอ้ดอกนี้ถือกินสี
กินสีบ่
กินสีกินสี กอแดงเหลือเป็นกอด่างด่างแห้ง <laughs> ปลาดอก ดอกใหญ่เลย
โอ้ยังงามอยู่เด้อครับ
ขาวอยู่เนาะ จ้ะ
จ้ะ โอ้เห็นดอกใดก็บ่ปลอดปานใดเด้อครับมื้อนี้
ล้างผู้ไปจากสีละอาย
เนาะ
ปลาลางงามกว่าอยู่เฮ็ดโก แต่เขากับบ่ค่อยท่านเพิ่นจ้ะ โอ้ยอีกจ้ะ
โอ้
งามอยู่ได้อ่ะนี่
งามอยู่เนาะ ว่าได้ขึ้นมาจากมือเมื่อกี้ครับขึ้นมา
หลายหน่อยสองหมื่น
หลายมือเนาะ
สองหรือสามหมื่นจำบ่ได้คือกัน
สองมือประมาณนี้แหละ
มันก็เที่ยวอยู่นี่ละบ่ผู้จองกับสองตาอยู่นี่ <laughs> ปีนตะผู้
<laughs> มีดาวนิดหน่อยเอาบ่ได้เนาะพกไว้เมื่อกี้ เฮ้ยพกไว้ครับ
เคยเห็น
อืมสองเด้อครับพี่น้องมัน
ว้า ดอกงามๆเลยจ้ะ
งามอยู่ครับผม
เนี่ย
โอ้งามงาม
งามเนาะจ้ะ เอ้
โอ
ยดอกนี้ก็งาม
้ย ขึ้นมามันนี่พอแน่อยู่เนาะ
จ้ะ
แต่ละคมกับบ่มีหรอกครับผม
แต่ผมมีหลายดอกเลยอ่ะพี่
ละคม หลายดอกอยู่เนาะ
ต่อเลยจ้า
ครับผม
อันนี้ตูมเนาะ
ตูมเพิ่นครับผม
มีบ้านจ้ะ ถือว่าสมบูรณ์เนาะดอกนี้เนาะ
แม่นครับ
<laughs> คุณน่ะเฮ้ย
ทองขาวเนาะ
ขาวจั๊วเลยบ่ค่อยมีแมงกิน
ครับนี่ครับผม ยังไม่กี่เอาถือก่อนได้บ่เนี่ย
น่าจะได้
เอาเพิ่นนี่
แต่อยู่เด้อไม่คิดว่า แมงกินนิดหน่อยนะท้องมันยังขาวงามอยู่
น่าโอ้ขอทาอยู่ครับ แม่ กินหลายครับผม
นี่อีกอ่ะดอกนะ
เอาผมนี่หลายดอกครับผม แต่ก็แม่งกินแล้วครับเนี่ย
อืม
ไม่ได้เพิ่นกินบ่เบิด
จ้ะ
อ้าวพี่น้องไอ้บ้านี่
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใส่จะเต็มตาแล้วครับผม ดอกนี้ก็งามเด้อครับผม
อืมอีกจ้ะ
งามงามครับ
ขาเพิ่นแม่งกินตัวนี้
เอากินเล็กน้อย พอบ่ค่อยปลอดพอดอกดอกครับผม เนาะ
เห็นจ้ะกรอบแห้งขาเพิ่น ว้าดอกนี่
เอ้ ย
หัวใจหัวใจอายพวกแน่
ฮะ
นี่ดิ
โอ้หัวใจอีหลีครับพี่น้อง
จ้ะ อีดอกนึงน้อยๆดอกน้อยอยู่ในนี้
งาม
เปิดช่วยกัน จ้ะ
ปื้อดอกนี้เป็นยังไงบ้าง
ดอกนี้ก็มีแมงกินแน่จักน้อยแต่ก็ยังโอเคจ้า
พูดดีไม่กี่พูดแดงๆงามๆผมไม่กี่
เอ้ยแดงเอาตองเลยมันมาเนาะ
กิ๊กกิ๊กเอาตัวนี้ก่อน
เนาะ
นั่นนั่นนั่น นี่หมิ่น
เมื่อกี้เขียนดอกไงก็สิเล่งไปดอกไงผุนใด
บ่
เออบอกหอยกินน้อยนึงจ้ะโอ้แต่ว่าสีสันมันกินขาดแฮะ ไอ้นี่แต่ดอกง่ายๆหนึ่งสอง
โคมเดียวกันเด้อครับ มาหานั้นเอามาก่อนสองสามดอก ป้าดมึงเนี่ยครับผมนั่นดอกหนึ่ง
สาม
นี่อีกดอกหนึ่ง พี่ครับผมให้ขออนุญาตให้เบิ่งก่อนด้วยครับผมผมอีกสองครับ นั่นครับผม
ดอกบักใหญ่เนาะไอ้เนาะ
เฮ้ยเอาแล้วเริ่มต้นเก็บได้ผิดเลยเมื่อกี้ นี่ครับผม
เอ้ย ปื๊ด ดอกใหญ่แห้งจ้ะ
เต็มตาหน่อยแล้วครับผมสิใส่ตาใหม่ด้วยครับเพราะว่าเป็นดอกใหญ่ครับผม
เออ
นี่ครับผม
หนาดีแห้งเนาะไอ้เนาะอู้ขาบริตัดจ้ะ ขากรอบ ดอกนี้เป็นจังไหนเนาะสองดอกนี้เนาะเป็นจังไหนเนาะ เออเป็นแนวไหนเนาะดอกสองดอกนี่พัดมาใหญ่
บานบางแง่เลยเนาะ
เปื้องเครื่องว่ามันจาน
ป๊าด หมดก็มีเนี่ยอยู่เนาะ
จ้ะได้อยู่อ้ายแข็งอยู่จ้ะ
ยังแข็งอยู่ครับผม
เอ้ย
น้องนี่ก็โอเค โอ้บานกำลังดีครับผม
เป็นทองบ่ นั่นโอเคจ้ะทองขาวอยู่จ้ะ ดอกนี้ตูมจ้า
แบบงามนะครับดอกนี้
พอนางเอกผู้จองละจ้า
สีชมพูครับผม
จ้ะ แต่ว่าแม่งกินแน่เล็กน้อยเนาะแต่ยังสวยอยู่จ้ะ
แม่นครับ มีดอกนึงครับผม
นี่ดอก ดอกน้อยเพิ่นจ้ะ
ก็เห็นเรื่อยๆอยู่ครับผมเกิดใหม่อยู่เนาะ
เห็นเกือบทุกรอบที่ขึ้นมาเนาะ
แม่นครับ อุ
เอ้
้
ย
ย
งามแห้งจ้า
ดอกนี้มาตรฐานแห่งไงขนาดครับพี่น้อง
มาตรฐาน ทั้งใหญ่ทั้งสวยจ้ะพี่น้อง จ้ะ
เป็นไรดอกนี้เกือบไปทางเขาบ่
ไม่ แม่งกัดขา
ขาถือกิน
จ้ะ
เอาพี่น้องพวกนี้แดงๆทั้งหนานะ <laughs> อุ้ย
ลิปสติก
ลิปสติกลิปสติก
แบบงามเลยไอ้
ใส่ละอุ้ย
เอ้ ย
พี่น้องมึงไงครับผม
เอ้ย
แป๊
เอ้ยหาจุ่มสวยๆเลยจ้า
บบานพี่น้อง อ่าจุ่มสวยๆเดี๋ยวให้ถ่ายรูปกันเด้อครับผม
จุ่มกันอยู่ มาเลยจ้า
อ้าว
ลุย <laughs> ลุยจิ้ม
ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกครับบางหันนี่ เพิ่งเห็นเนาะ
แม่นจ้า แม่นตอนเขาขึ้นมาเขาก็เหล็กแหกมันเป็นระงกแดงอยู่เด้
โอ้โอ้แม่นเลยเนาะ
ไอ้ลืมบ่
ลืม
นี่ไม่เกี่ยวบ่ลืม
เพราะว่าหามาหลายชั่วโมงนะครับผม
อันนี้ก็กลางผู้เนาะที่เขาขึ้นมาของเสาเป็น
นี่ครับผม
ปลาห่างจ้ะพี่น้องเพาะได้อยู่ปลาห่าง หมู่แรกแล้วก็นี่หมู่ที่สองเนาะ
นี่ครับผม แม่นครับผม
ก็ถือว่าเพิ่นเป็นหมู่ก็ยังโอเคงามแห่งจ้ะ
นี่นี่นี่ครับผม แดงดีขนาดครับ
สุดยอด
เฮ็ดกอบอกว่าเนี่ย
ก็สามดอกค่ะ
โอ้ยกอสามดอกไม่คิดว่ามึงครับนี่ครับดอกแรก
อะไรกิน
ไม่ได้หนีอีกครับผม
เอาดอกนี้ก่อนมา
อืมสามได้อยังน้ำกันนี่นี่พี่พี่เปิดเอาวงเบิ้ง
โอ้ยสามบ่อย ไม่คิดว่าแต่สองสิ
สามพูดนะ เอ้ย
เอ้ย
<laughs> แต่กอเลยครับผมนี่
เก็บจ้าวันนี้โอ้แตกสามแล้วเนาะ ปาด เป็นเบียดกันพี่น้อง จ้ะทางหลังอ่ะอีกดอกนึง
อุ้ย
ทางในดอกนี่
หัก แม่กินขาเอาไหนบ่
กินขาโอ้ดอกมันก็อยากอันนี้แน่ละ
กระจายอีกไม่คิด
เสือเนาะ
กระจายเชือกกระจายเชือกอ่า ไปพูดพูดพูดเจ้าทุกคนไม่คิด ดอกเครื่องล้างพ่นพี่ เครื่องโพนเครื่องโพน พี่พี่พี่ นี่ครับ
ไปทางไหนเนาะบัด
โอ้หกเลยครับจะได้เปิดให้เบิ่งครับผมเพราะว่าเพิ่นอยู่หกนี่ครับผม
ไม่ต้องกับไม่ต้องกับพวกบ่อย
แม่นสิคนเขามากกับงานแง่แง่น
คนเข้ามาค่ะอิหยังบูทางถึงน้ำเอ้ย
เอ
เอ้ย
้ย
อุ้ย
งามแห่งเด้อครับนี่
จ้า
ถือว่างาม
งามเนาะไอ้เนาะบานงามเนาะ
ครับ
อืมดอกนี่จูมจ้า
อุ้ยตัวนี้มันเป็นกอได้ครับแม่นกอบ่
แดงหนา
แดงหนาบ่อู้หนาคือกันกับเห็ดกอเนาะ
จ้ะผึ้งดำจ้า
เขามาห่มเผิงดำครับผมเจอแล้วครับผมนี่
นี่ได้บ่ล่ะ
ได้โอ้ยพอได้ดอกไม่กี่เอาไว้เป็นเสือซะดอกหนึ่ง
บ่ได้ เนาะ
เอาได้ดอกหนึ่งเอา
จ้ะ
ตื่นสะสมกันไปเขาเอาหน้าเขียนดอกดำแล้วครับผม
อีกจ้ะดอกนี้งามเนาะ
อืม
เปิดเพชรคู่
อืม แค่คู่
คู่แน่นๆเลยจ้ะ
เนื้อแน่นๆเนาะเพิ่น
คู่ แม่นจ้ะ
กินบ่มีฟาวครับยำกึดๆพี่น้องเลยแซ่บ
แม่น จ้ะอีกจ้ะ
ต่ออีกแล้วเนาะ
เกิดใหม่นี่เนี่ย
นี่ข้าวบวบอีกคือเก่าครับผม
อีกจ้ะอุ้ยสองสองดอกอ่ะที่นี่สองดอกสวยๆเลยนี่จ้ะอีกดอกนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บ่เห็นบ่ <laughs> กล่องท่านเห็นบ่
กล่องหมุนนำอยู่
เห็นหรือบ่
เอ
เอ้ยขาเพิ่น
้ย ข้าวบวบดีให้ครับพี่น้อง
แขนอันตันดีเลยจ้ะพี่น้องนี่อีกจ้ะ
ก็มีแต่ข้าวบวบเนาะ
แม่นจ้ะอีกอีกไอ้ไอ้นี่
เอาเดี๋ยวรุ่นน้ำเห็ดผึ่งดำน้ำอีกคือเก่าครับผมแต่ว่าถือว่าห่มถือว่าหลายเติบด้วยครับผม
หลายดอกเนาะ
หลายดอกครับผม
อีกอ่ะนี่
ไปล่ะ
นี่ก็แมนบ่นี่โอ้บ่แมน <laughs> อีกสอง
สอง
สองแม่นบ่
สอง
<laughs> อีกจ้าโอ้ขางามคือเก่าจ้ะ
ดอกนี่ตัวอ่อนเนาะโอ้สองสองดอกบ่
แม่นเด้อ
เป็นสองสัน
<laughs>
นี่ไม่คิดอันนี้ไม่คิดนะเป็นยมเลยดิ
มันอยู่ยังไงโอ้แม่น
โอ้สายตาพอกิก <laughs> ตาผู้มีอายุก็เนี่ยบ่ถนัดปานใดล่ะครับผม
ว่ากันว่าแต่เฮ็ดเกิดใหม่บ่อย
มาก่อครับผมเนี่ยครับนอนกอว่างานอยู่นี่ครับผมโอ้ย
ของทางบ่อุ้ยเฮ็ดคือเรือ
ใหญ่แห้งครับผม
เฮ็ดคือเรืออยู่จ้ะพี่น้อง
เอ้ย
จ้ะอวบคัก อ่านี่ก็บ่แพ้กัน
นี่นี่ครับผม
อวบคือกันเนี่ยอ้าย
แม่นอุ้ยตัวแดงอวบ
จ้ะ
พี่หัวหน้าเพิ่นอุ้ย
เปิดขาอวบอวบคือกันจ้ะ มายามใดกะบ่ผิดหวังเนาะน้องดำนี่เนาะ
อืม
พอได้เล่มพอได้เก็บ
พอได้เล่มครับผม
จ้ะ สองจ้า
ดำแบบงามเลยเนาะ
จ้ะ ดอกนึงไว้
หนึ่งดอกอวบ <laughs> อันนี้กำลังสิโผล่
จ้ะ จ้ะ
อุ้ย
อีกจ้ะ
ทองคือมุนแต่โอ้ได้อยู่
ยังกิน
ดอกนั้นนะ
อยู่ดอกนี้ ดอกนี้มัน
ดอกนั้นไม่ผ่าน
ไว้เฉือนะ
เชื่อเชื่อเชื่อ
จ้ะ จ้ะ
นอนไม่นอนคน
จ้ะ
<laughs>
อีกดอกนึงไอ้ อู้ได้ดอกสละ
ใส่บ่
หนึ่งสองสาม
ใช่ละ
นี่
โอ้
ไอ้จ้ะ พี่ อ๋อนี่สองเลยนี่
โอ้
เป็นงาม
แฝดแฝด แต่แฝดแต่ว่าหำใหญ่เท่ากัน
นี่จ้ะ
<laughs> มันติดกัน ครับผม
ดอกใหญ่ๆเพิ่นจ้ะ
ใช่ละ เอาได้บ้าง
น่าจะได้
ไหนเนาะโอ้พอดีครับผม
จ้ะ ได้อยู่ไอ้
อ่าดำก็ขึ้นมาหลายเตี๋ยวกระตาสองครับผม
ตาสองไม่คิดเอาเห็ดกอใส่กระตาใหญ่เนาะ
แม่นครับ
อุ้ย อวบแห้งจ้ะ
นั่นเลยดอกนึง
จ้ะ
โอ้ยเห็ดเผิงดำพุ่นบานก็มีครับพี่
เออ
พุ่นน้ำมองแม่กี้พุ่นก็มี
เต็มตาแถบมันเหลือตาแต่แถบอันนี้
เหลือแล้วป่ะนี่
<laughs> ดอกใหญ่ป่านี่
ดอกพุ่นใหญ่ครับเอ้าเกี่ยวเลยเมื่อกี้
คือเขากระตาใหญ่เลยเนาะ
<laughs> บ่เคยเราบ่เคยเราที่มีเห็ดนี่เด้
<laughs> เอากระ บัดเอากระตาใหญ่มากว่ามีเห็ด
บ่มีเห็ดใส่เนาะ
ว่ามีเห็ดใส่
เอาใส่บ่เบิดดอก
อืมเขามีถุงอยู่ไง
ไม่ต้องห่วง
ต้องห่วง ถุงหมักใหญ่
ขอให้พอหลายๆเถอะนะเนาะครับ
มีเห็ดใส่โอ้ เอ้ย
นี่ครับโอ้
งามอยู่เด้นี่จ้ะแขนอยู่เด้จ้ะ
ย
อืม จ้ะ อีกไอ้ ดำดำแขนแขนจ้าพี่น้อง
นี่ครับ อือ
นั่นทองขาวจุนพูนเลยจ้ะ
คนนี้เมื่อกี้ข้างในคนเอา ถั่วตาแล้วเนาะบัดนี้เนาะ
ตา
เอาเหลือตาใหญ่ตัวนี้ก็ยังใหญ่ดอก เอาใส่ข้างล่างเพิ่นก็ได้ อ่า โอ้
จ้ะ
เขาท่าเขาท่า โอ้เขาท่ายังครับ ตัวนี้ตุกๆดีขนาดนี้ครับ
อืม พาด เห็ด
ขาเป็นขา
อวบจ้าพี่ตกง่าย ดอกนี้บ่ปานใดบ่อวบแห้ง ขาคือผู้เก็บนี่ดอก
<laughs>
อีกจ้ะ
เป็นงามด้วยครับดอก สองสองดอกนะ <laughs> โอ้ครับผม กำลังออกมาใหม่อีกเนาะ
ใหม่เนาะ
ออกใหม่ด้วยครับ
จ้ะ จ้ะ น้องดำพี่อีก ข้างอายข้างบนก็มี นี่จ้ะ
ตัวเอาแต่ดีขนาด
จ้ะ
สมกับเพิ่นเอาอยู่เนาะ
จ้ะ อีกจ้ะ
ว่าอากาศอบเอาให้ด้วยครับมือ
จะมาเฮ็ดเป็นออก
อืม เฮ็ดละโงกอะ
แต่คนของคนของหอนแห้งวะ
แม่นเฮ็ดละโงกก็ออกบ่หลายครับผม
เรามายืนเถลอะเลยเนาะ
<laughs>
เอามาหอย
แบบมันแม่นเลยแหละงาม
เอาขาไว้เพื่อนกิน ดอกนี้จ้ะ เอ้ยขางามเลยนะ
ขายาวอัดหลาดเลยครับ
จ้ะ
ตัวนี้เป็นไข่บ่เมื่อกี้
รองเท้า
อุ
รองเท้าของขาย้ป้าดมาดอกงามจ้ะ
ย ดอกงามแห้งแท้
จ้าอวบแห้ง มีดำ
น้องดำต่อครับผม
จ้ะอีก เฮ็ดกองห้องนั้นอายเบิ่งหรอบ่
ยังยัง กำลังคนไปตองเฮ็ดจิอยู่ครับผม
หลายดอกที่ได้อายจุ่ม
เนาะอู้หูอีก
อืม
เอาหลายดอกอยู่ครับผม
สอง สาม สี่อีก ห้าจ้ะ เออ
อันนี้แดง
แดงนะ
แดงหนาเนาะ
จ้ะ บ่เป็นแดงกอด้วยจ้ะ เป็นแดงหนา จ้ะ ข้างอายเพียงใดเอาได้บ่
เปิดเบิ่งดู เอาได้อีกบ่เอาได้อีกตัวละ
ท้องขาวอยู่เนาะ
อ่าครับผมในเวลาพักกลับบ้านครับผม ลงจากหลังเขามาพอดีครับใกล้ๆรถนะครับผม
จ้ะเอาแล้วนะ
อ่าครับผมมาเบิ่งผลงานกันเลยครับผม ผลงานวันนี้ เป็นผู้จองครับมันผู้สองตัดเจ้าครับนี่
มันนี่ขึ้นผู้บ้านน้องเมกจ้าพี่น้อง
ว่านขึ้นผู้เป็นจะหอม
ผลงานมันก็ถือว่าหมานอยู่จ้ะ
แม่นครับผม
นี่ มื้อนี้เฮาหมานลิปสติกเด้อจ้ะพี่น้อง ได้หลายหลอดอยู่เนาะไอ้เนาะ
แม่นครับผม
กระตานี่หลายแต่สีแดงเด้อจ้ะพี่น้องเป็นเห็ดแดงกอกับเห็ดระโงกแดงหน่อยเนาะ
แม่นครับ
ผึ้งสีชมพูจ้ะแต่ก็บ่ได้หลายดอกดอกจ้ะสีชมพูได้ประมาณสามสี่ดอกจ้ะ ก็เป็นแดงกอละค่ะหลักๆกระตานี่จ้ะละโงกแดงก็ได้สองหมู่จ้ะ
เห็ดกอก็ทั้งตุ่มทั้งบานเนาะ
จ้ะเห็ดกอทั้งตุ่มทั้งบาน เห็ดแดงนะบ่หลายสามดอกสี่ดอกห้าดอกจ้ะ กระตานี่มีแต่เห็ดผึ่งนะจ้ะพี่น้องผึ่ง ผึ่งข้าวกำผึ่งทานเขาเนาะ
แม่นครับผม
ส่วนเห็ดผึ่งขาวผึ่งขายเนี่ยได้เก็บดอกหนึ่งแล้วจ้ะเก็บให้เบิ่งเก็บเข้ากล่องนะคะ สองดอกนี่เก็บเอาเลยจ้ะบ่ได้ให้เบิ่ง
ครับผมสรุป
บ่ได้เข้ากล่องสรุปว่าหมัน สองกระตาเต็มๆเลยจ้ะ ขึ้นผู้จองมานี่หมานสุดยอดจ้าหมานเต็มสองกระตาเลยเนาะ
แม่นครับผม
จ้า สำหรับคลิปมื้อนี้เนาะจ้ะเป็นคลิปของวันที่สามสิบเอ็ดเนาะจ้ะ สิงหาคมปีหกเจ็ดแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอฝากผลงานไว้อีกคลิปหนึ่งเด้อจ้า ถ้าชื่นชอบวิดีโอจังไดก็อย่าลืม ซอยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดกระดิ่งนำเด้อจ้าเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังแรงใจคือเก่าละจ้า ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเนาะจ้าที่คอมเมนต์ดีๆเข้ามาให้กำลังใจแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กจ้า
ขอบคุณหลายๆครับผม
จ้าสำหรับคลิปมื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กกะ ฝากไว้เพียงซ้ำนี้ละจ้าเอาไว้พอกันใหม่มื้อหน้าว่าแม่กิ๊กสิพาไปหาหยังพิกัดใดเนาะจ้า มื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอตัวลากลับบ้านก่อนเด้อจ้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับผมขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังแรงใจคือเก่าล่ะครับผมขอบพระคุณหลายๆครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม
บ๊ายบายค่ะพบกันใหม่คลิปหน้า
แสดงแรงฤทธิ์อยู่ครับมื้อนี้
ทำงานเนี่ยเนาะ
ทำงานอยู่ครับ